สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึง ปาฏิหาริย์การใช้วัตถุมงคล ของ หลวงพ่อพานสุขกาโม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นายสุรินทร์เจรจาปีดี อยู่ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นผู้ที่เคยลองยิงพระสมเด็จปกโพ แต่ยิงไม่ออก และต่อมาได้มาหาท่านด้วยความที่ไม่รู้จักท่าน เจอพระอยู่ที่สี่แยก จึงถามทางและชวนท่านมาด้วย แต่ท่านตอบเดี๋ยวเดินไปเอง พอถึงวัด กลับพบท่านนั่งคอยอยู่ที่กุฏิแล้ว ถามท่านว่า มาถึงก่อนได้อย่างไร ท่านไม่ตอบได้แต่ยิ้มยิ้ม ยังมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับตัวเอง โดยเล่าว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตนเองและภรรยา พร้อมพี่ชายได้ขับรถไปที่อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี เพื่อที่จะไปรับหลานสาว ที่เรียนอยู่วิทยาลัยครูจอมบึง ระหว่างทางขณะขับรถ ไปเกือบถึงจังหวัดราชบุรี ภรรยาของตนเองได้บอกว่า ให้ขับรถช้าลง และให้ชิดซ้าย โดยภรรยาได้บอกว่าได้ยินเสียงคนแก่ มากระซิบที่ข้างหูตนเอง ก็เลยขับรถชิดซ้าย พอรถวิ่งได้อีกประมาณหนึ่งกิโล ยางหน้าก็เกิดระเบิดขึ้น เราทั้งสามคน จึงไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใด ในตัวของภรรยาของผมเองได้แขวนเหรียญรุ่นสามเนื้อทองคำ หลวงพ่อพานเพียงองค์เดียว นี่คงเป็นบารมีของหลวงพ่อพาน ท่านได้ช่วยชีวิตไว้ และอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดของตนเอง คือ คุณอนุสรณ์สารแก้ว ท้องได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน ได้เกิดอาการตกเลือด ได้ไปที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ หมอบอกว่าลูกในท้องได้แท้งและเสียชีวิตแล้ว หมอก็ได้ให้นอนอยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะให้ลูกออก นอนอยู่หกคืน ลูกก็ยังไม่ออก ปวดท้องก็ปวด เบ่งอย่างไรก็ไม่ออก สามีของคุณอนุสรณ์ คือคุณตีได้โทรมาหากับผม บอกว่าลูกไม่ยอมออก ผมจึงถามกลับไปว่า คุณหมอเขาบอกว่าอย่างไร คุณตีตอบ คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวเด็กก็ออกมาเอง คุณตีรู้สึกไม่สบายใจ เพราะว่า หลายวันเด็กน่าจะออกมาแล้ว ผม ถามว่าที่คอภรรยาแขวนพระหลวงพ่อพานหรือเปล่า ถ้าแขวนให้เอาออก คุณตีได้เดินไปดูที่คอภรรยา และบอกว่าแขวนพระองค์เล็กๆ พิมพ์คะแนน คุณตีก็เลยถอดพระออกจากคอภรรยา พอถอดออกได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เด็กก็ไหลออกมา โดยไม่ต้องเบ่งเลย ทุกวันนี้คุณอนุสรณ์และคุณตี นับถือหลวงพ่อพานมาก สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ร้านตี ขนมหวานสี่แยกไฟแดง ข้างตลาดโต้รุ่ง ใกล้สถานีตำรวจภูธร อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์